คะเราก็อยู่กับเชฟนะคะ ระดับมือโปรที่ สร้างสรรค์อาหารได้อย่างลงตัวและอร่อยนะคะ เดี๋ยวไปพบกับเชฟและให้เชฟแนะนำตัวกันเลยค่ะ
ผมชื่อประสงค์แสงหานะครับชื่อเล่นชื่อไข่นะครับปัจจุบัน เป็นเชฟอยู่ที่ครัวกวางตุ้งนะครับถ้าใครผ่านเส้นประจวบนี้นะครับผมอยากจะแนะนำมากเลยว่าครัวกวางตุ้งของเรานะครับถึงจะร้านอาหารจะอยู่ติดถนนนะครับติดทางแต่ว่ารสชาติอาหารของเราแล้วก็คุณภาพอาหารของเราเนี่ยไม่เป็นข้างถนนนะครับเพราะว่าคุณภาพของเรานี่เด็ดจริงแล้วก็ที่อยากจะแนะนำเลยนะครับอาหารของเราเนี่ยถ้ามาถึงครัวกวางตุ้งปุ๊บมาถึงประจวบคีรีขันธ์ ก็จะมี กุ้งผัดผงกะหรี่ที่ว่าแบบกุ้งแน่นมากเนื้อแน่นมากเพราะเราใช้ปูดำล้วนๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับอันนี้จะเป็นหมูกรอบที่หนาๆถึงราคาจะสูงเท่าไหร่เราก็จะให้ คุณภาพแบบแน่นๆเน้นๆถ้าทานแล้วจะติดใจแน่นอนเลยครับถ้าคุณลูกค้าคนไหนนะคะถ้าหรือท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา ในเมืองประจวบนะครับหรือว่าผ่านไปล่องใต้หรือว่าไป เที่ยวบริเวณใต้นะครับสามารถแวะทานได้เลยนะครับร้านของเราเนี่ยร้านครัวกวางตุ้งของเรานะครับจะติดอยู่กับธนาคารออมสินนะครับ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดง ก็สามารถแวะทานได้เลยนะครับถ้าถึงปุ๊บคุณลูกค้ามาถึงกุยบุรีต้องลองทานเลยนะครับ ปูม้าเอ้ยปูดำนะครับจะเป็นปูดำผัดผงกะหรี่นะครับแล้วก็ หมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับรับประกันเลยครับว่า เด็ดจริงอร่อยจริงครับขอบพระคุณมากนะครับฝากด้วยนะครับร้านของเราถึงจะอยู่ข้างทางนะครับแต่คุณภาพของเราไม่ข้างทางแน่นอนครับขอบคุณมากนะครับ ต่อนะครับ 0871107776 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเบอร์ส่วนตัวของผมเลย ก็จะเป็น 0926193985 นะครับ สะดวกสามารถโทรมาจองโต๊ะได้ก่อนเลยนะครับ ร้านอาหารของเราเปิดทุกวันนะครับ ไม่มีปิดครับ และยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากด้วยนะครับ